เพจดังหย่อนคำใบ้เพิ่ม ดาราบอใบไม้ตั้งท้องแต่ไม่ยอมบอกเพราะอะไร เรียกว่าเป็นประเด็นที่ทำชาวเน็ตหลายคนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวสำหรับข่าวเมาส์กรณีสองดาราดังท้องแก่ใกล้คลอดลูกแล้ว แต่ไม่มีใครรู้ ซึ่งคำใบ้บอกว่า คนแรกดังระดับประเทศอายุ 40 มีลูกเพิ่ม เป็นนางเอกแต่งงานแล้ว มีผลงานตลอดเห็นอยู่หน้าจอทุกวันไม่มีสังกัด และจะคลอดก่อนรถเมล์กับไอซ์สำหรับคนที่สองอายุ 30 ยังไม่แต่งงาน มดดำรู้จักเป็นรุ่นน้อง เป็นคนมีชื่อเสียงมีความสามารถ มีผลงานบ่อยออกทีวีเรื่อยๆ ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตก็คาดเดา โยงไปถึงคนนู้นคนนี้อยู่หลายคน ล่าสุดเพจดังจอมแฉอย่างเจ๊มอย108ได้ออกมาหย่อนคำใบ้เพิ่มอีกว่า ถ้าแม่บอใบไม้ กูจะท้องก็ไม่แปลกไงนางเลิศเด้อ ตอนนี้แม่อาจจะถือเคล็ดอยู่เลยไม่ได้บอกไง อ่ะ แยกย้ายกันไปทำมาหาแดก กูเองก็เช่นกัน #อีพิมเมียจงซอก ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันแบบรัวๆ ซึ่งแม่บอใบไม้จะหมายถึงใครนั้นเข้าไปตามส่องกันได้เลยจ้า